โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอปกผีไก่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Zenless Zone Zero นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับมีสิ่งที่จะมาพูดนะครับนั่นก็คือ meta ตัวละครในช่วงนี้นะครับก็เอาเป็นว่าอันนี้จะรวมตัวละครทั้งตั้งแต่ patch หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงปูแผนไปถึง หนึ่งจุดสาม ในอนาคตด้วยนะครับนะครับช่วงนี้มีตัวละครตัวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็เป็น meta ในช่วงนี้นะครับ
Golden เติมเกม บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกมากมาย เติม Zenless Zone Zero ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องรอนาน เข้าไปเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเด้นเติมเกม ดอท คอม หรือ ไลน์ at golden เติมเกม ดอท คอม แอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้นที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ description นะจ๊ะ
แน่นอนนะครับว่าตัวละคร meta ช่วงนี้นะครับถ้าถ้านับตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ไป หนึ่งจุดสาม เนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่า meta ตัวละครช่วงนี้นะครับก็จะอยู่ที่อ่าในส่วนของตัวที่เป็นความเสียหายเป็นธาตุนะครับก็คือเป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายเป็นธาตุได้นะครับเพราะว่าช่วงหลังมาเนี้ยตัวละครที่เป็นความผิดปกติจะมาเยอะนะครับซึ่งหนึ่งในตัวละครที่ผมแนะนำทุกคนนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเก็บเอาไว้นะครับก็คือเบอร์ไนท์นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่สร้างปฏิกิริยาธาตุนะครับเป็น meta ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าสามารถสร้างความเสียหายไฟนะครับแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าไงปฏิกิริยาไฟได้ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ในส่วนตัวที่สองนะครับก็คือ Grace นะครับ Grace เนี่ยสองตัวนี้นะครับสามารถที่จะเอามา combo คู่กันได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแจ่มทีนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่า meta ช่วงนี้เนี่ยแค่อิงจากสองตัวเนี่ยเราก็จะรู้ว่าช่วงนี้ meta ธาตุค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่หรือกำลังมองหาตัวละครตัวอื่นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อ ไอ ดี หรือว่าตัวละครที่มีอยู่แล้วนะครับว่าจะเอามาเล่นในอนาคตยังไงนะครับเพื่อให้ทีมเก่งขึ้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งเลยนะครับตัวละครที่ผมมองว่าเป็น meta ในช่วงนี้นะครับก็จะมี meta อยู่หลายรูปแบบนะครับเอาเอาเป็นว่าเป็น meta ช่วงอ่าช่วงแรกๆก่อนแล้วกัน meta ก่อนที่จะไป หนึ่งจุดสาม นะ meta ช่วงนี้นะครับก็จะมีหลายอย่างนะครับก็จะมีทั้ง meta อ่าตัวละครที่สามารถโจมตีเป็นธาตุได้แล้วก็โจมตีธรรมดานะครับก็จะมีสองตัวนะครับหนึ่งคือน้องหลามนะครับน้องหลามเนี่ยยังถือว่าเป็นตัวละครใน meta อยู่นะครับเพราะว่าเป็นตัวกายภาพเขาเรียกว่าเป็นตัวไม่ใช่ตัวกายภาพเป็นตัวที่โจมตีธรรมดานะครับแล้วก็ full combo เนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับหนึ่งเลยนะครับ full combo ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ <coughs> มีความสามารถโจมตีเป็นธาตุด้วยนะครับแล้วก็โจมตีต่อเนื่องแล้วก็สร้างความเสียหายได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีม full น้ำแข็งเนี่ยก็ยังก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยังเป็น meta อยู่ในปัจจุบันนะครับยังสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดิสไ i ของท่านด้วยนะครับว่าท่านทำมาตรงสายแล้วก็ มีความดีน้อยมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คล้ายกันนะครับ ก็คือในส่วน
Huh?
ของจูหยวนนะครับ
Is something the matter?
จูหยวนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในตัว meta นะครับ เพราะยังไงเนี่ยก็ยังใช้ในทุกสถานการณ์นะครับ ด้วยความที่เป็นธาตุอีเทอร์นะครับ เป็นธาตุอีเทอร์ แล้วก็มีความสามารถเป็นโจมตีรุนแรงนะครับ ก็เป็น damage หลักที่ยังเป็น meta อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ยังเขาเรียกว่ายังไงก็อาจจะยังไม่เท่าตัวปัจจุบันนี้นะครับคือสองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยอาจจะยังไม่
forty-eight, Zhu ready.
อาจจะ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่ full meta เท่ากับตัวละคร สอง ตัวที่ผมบอกก่อนหน้านี้ไปก็คือเบอร์ไนส์แล้วก็ส่วน ของเกรสนะครับสองตัวเนี่ย
Let's start the experiment.
meta ช่วงนี้ Disorder แล้วก็การทำความเสียหายไฟอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ดูเดือดกว่านะครับอ่าอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เป็นสายโจมตีปกตินะครับ อีกหนึ่งตัวก็คือเจนโดนะครับลืมลืมไปได้ยังไงนะครับเจนโดนะครับมีเจนโดแล้วก็มีเกรซแล้วก็เบอร์ไนส์นะครับสามตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถเล่นเขาเรียกว่าเป็น
Should I
สาม ตัวละครที่สามารถเล่นใน meta นี้ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดเลยทีเดียวนะครับด้วยความที่เจนโดสามารถคิ
Wanna
จู่โจมได้นะครับ
be my research
แล้วก็เอาไปทำเป็น Disorder คู่กับเบอร์ไนส์ได้นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเกรซเจนโดนะครับ
Let's start the experiment.
ความรุนแรงที่
Hmm, which alias should I use this time?
เจนโดสามารถสร้างได้นะครับรวม กับเกรซที่
I only handle technical matters.
สามารถทำ Disorder และทำปฏิกิริยาไฟฟ้าเป็นทำให้ศัตรูติดช็อคแล้วก็เคลื่อนไหวไม่ได้สำหรับพวกเครื่องจักรนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเอามา combo กันได้ แล้วก็มี damage ที่รุนแรงมาจากเจนโดด้วยนะครับ
Wanna be my research?
เพราะฉะนั้น
Let's start the experiment.
meta ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ถนัดไปทางการใช้ธาตุนะครับ แล้วก็การผสมธาตุเนี่ยก็ค่อนข้างมีบทบาทมากในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ ก็เรียนรู้เรื่องธาตุเอาไว้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีตัวละครพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะทำทีมให้เก่งนะครับ ก็จะใช้ตัวละครประมาณพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกตัวละครอื่นๆยังเก่งอยู่ไหมอ่าอันนี้ก็คงจะตั้งคำถามนะครับ แล้วก็ยิ่งตัว stun นะครับ อย่าง โคเรด้า แล้วก็ ชิงจิงยี่นะครับ จิงยี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของไรเคออนนะครับ พวกนี้ยังยังมีความจำเป็นอยู่ไหมสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอยู่นะครับ พวกตัว stun หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะเอามาทำทีมได้ยากหน่อย เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้แค่ full team ที่เอาไปทำ Disorder หรือ full team Anomaly เนี่ย มันก็ไม่มีช่องให้ใส่สำหรับตัวพวกนี้แล้วฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ stun ใน patch นี้นะครับค่อนข้างที่จะยากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาซีซ่าเข้ามาครับ ซีซ่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในตัว meta stun นะครับทั้งที่ตัวละครไม่ใช่ตัว stun นะแต่ว่าเป็นสายป้องกันนะครับแต่มีความสามารถในการสร้างเกราะนะครับแล้วก็มีค่า Impact ที่สูงนะครับสามารถที่จะ stun ศัตรูได้นะครับค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละคร meta ที่เป็นรองลงมานะครับก็ผมเอาเป็นว่าผมให้ถ้าให้ผมให้เกรดนะครับตอนนี้ผมให้เกรดเบอร์ไนท์เนี่ยอยู่ระดับ zzz นะครับแล้วก็ เกรซเนี่ยอยู่ระดับ เอส เอส นะครับ แล้วก็เจนโดเนี่ยอยู่ระดับ เอส เอส นะครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น S นะครับน้องหลามนะครับ แล้วก็ S อีกตัวนึงก็เป็นจูหยวนนะครับ จูหยวนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ S อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นซีซ่านะครับ อันนี้ถือว่าผมจัด tier ให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะ เขาเรียกว่าจัดทีมหรือมองหาทีมในช่วง patch นี้นะครับ ตัวละครพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ ส่วนระดับ A นะครับก็จะมีไลเคออนนะครับไลเคออนโคเลด้านะครับ แล้วก็ชิงยี่นะครับ ตอนนี้อยู่ในระดับ A นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น tier list เบื้องต้นด้วยนะครับสำหรับใครประกอบการตัดสินใจ ถ้าใครจะซื้อ ไอ ดี หรือว่าใครจะใครที่จะมองหาทีมดีๆอยู่นะครับ หรือว่ามีตัวละครแล้วยังไม่รู้ว่าจะจัดทีมยังไงหรืออะไรยังไงนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับ อาจจะทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เออ มัน มันอาจจะไม่จริงหรืออะไรก็ได้ ซึ่งเราเรามีสิทธิ์ที่จะคิดเห็นต่างกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นตาม meta นะครับแล้วมี dislike ที่ดีนะครับ ตัวละคร เอส เอส ที่ผมให้ไปกับตัวละคร S นะครับ จะให้ผลที่ดีกว่านั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม